สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนิดาบวรไกรศรีค่ะ ชื่อเล่นว่าปริม อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ ตอนแรกคุณพ่อตั้งชื่อว่าให้พริมค่ะ แต่ว่าครอบครัวเนี่ยเป็นพี่น้องปอปาหมดเลย ก็เลยตั้งชื่อเป็นปริมค่ะ มีปิ่น ปิม ปาม ปราณค่ะ มีห้าคนรวมหนูด้วย ก็จะเป็นผู้หญิงทั้งบ้านเลยค่ะ เกิดวันที่ สิบ ธันวาคมค่ะ สองพันสาม ปีมะแม่ค่ะ เป็นคนกรุงเทพค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนพระมารดานิจานุเคราะห์ค่ะ อ่า ก็จะเป็นตัวละคร Frozen ค่ะ โอลาฟค่ะ อาหารที่ชอบก็จะเป็นรามยอนค่ะ เพราะว่าดูซีรีส์เกาหลีค่ะ แล้วแบบเอออยากลองกิน พอกินปุ๊บก็แบบติดใจหนักมาก ก็มีค่ะ เป็นลูกชิ้นหมูค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆกินแล้วอ้วกก็เลยแบบโตมาไม่อยากกินแล้วค่ะ เป็นคนยิ้มง่ายค่ะ แล้วก็ขำค้างเก่ง ใช่ค่ะ ข้อดีก็จะเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบตัวค่ะ แคร์คนรอบตัว ข้อเสียก็จะเป็นคนที่แบบขี้กังวลมากๆเลย ช่วงนี้ก็จะแบบ อ้อย เว อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นแนวเพลง อาร์ แอนด์ บี ค่ะ กับ K-pop เอ็น ซี ที ค่ะ เพราะว่าเขามี taste มีสไตล์ แล้วก็แบบตลก made my day ค่ะ อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองดูบ้างค่ะ ใช่ พอมีโอกาสก็เลยที่จะแบบคว้าไว้ค่ะ สนับสนุนค่ะ ครอบครัวค่อนข้างที่จะเปิดโอกาสให้เราเนี่ยลองทำอะไรหลายๆด้านอยู่แล้วค่ะ ยากค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ กดดันค่ะ กดดันมากๆเลย ตอนนี้ก็ยังแบบไม่มี skill ที่แบบมั่นใจค่ะ แต่ก็จะลองพยายามฝึกฝนให้มันหลายๆด้านค่ะ การพยายามที่จะไม่หยุดฝึกฝนแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นพี่สาวของหนูค่ะ เพราะว่าพี่สาวเป็นแบบคนที่มีความมั่นใจแล้วก็เป็นแม่ศรีเรือนค่ะ ปัญหาที่ผ่านมานะคะก็คือประสบการณ์แล้วก็บทเรียนในการเรียนรู้ค่ะ ก็จะ <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อปริมนะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะ บ๊ายบาย